วันนี้น้องเบลจะพามาดูต้นแก้วเจ้าจอมสวยไหมคะ สวยมาก ดอกเขาเพิ่งจะออก สวยมาก เหมือนมีสองสี สีม่วงอ่อน แล้วก็มีสีม่วงเข้มด้วยนะ ม่วงอ่อนม่วงเข้ม สวย เพิ่งจะเคยเห็นดอกเขา สวยมาก สวยดีเนาะ ชอบจังเลยอ่ะ น้องเบลชอบ สวยมาก ดอกเขาออก เพิ่งออกนะ น้องเบลเพิ่งเคยเห็น สวยจังเลย สวยมาก